สวัสดีครับ พบกับตอนเย็นๆครับ รีวิวงานให้ดูครับกับ รถ MT3 นะครับผม ถ่ายงานหลังจากวางจันทันวางอกไก่เสร็จแล้ว ก็วางลายแปรครับลายแปรเสร็จเรียบร้อย ก็ทาสีกิ่งดำด้านครับผม นะครับ วาง แปรเสร็จเรียบร้อยทาสีกิ่ง เหลือไม่เยอะครับ ทาสีจริงเหลืออยู่ประมาณ ครึ่งวันอาจจะเสร็จครับผมก็นี่ครับก็จะเป็น แนวนี้ก็จะทำคานคอดินครับ ที่ขึ้น20 เซนครับผม คานคอดิน กำลังลูกน้อง ทีมช่างกำลัง ตัดเหล็กทำคานคอดินอยู่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม คานคอดินแบบเบอร์ก็วางเสร็จเรียบร้อยครับผม พรุ่งนี้แผ่นเมทัลชีตมาได้มุงครับ พอมุงเสร็จแล้วตอนนี้จะเป็นอีก ชั้นลอยครับทำชั้นลอย ทำเป็น2ชั้นครับผม ลองวางเรียบร้อย ลายปงลายแปรเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็ ครับเราไม่ปูหลังคาไม่ปูครับ จัดเสมอนี่ครับเสมอตัวอาคารนะครับผม ก็จะมีตรงนี้ก็จะมี ไทรดิ้งลงมา วัดจาก พื้นขึ้นไป3 เมตรก็แล้วนั้นจะเป็นไซดิ้งครับไซดิ้ง2 เมตรกว่า ครับ จะเป็นไซดิ้งอาจจะเป็น ช่วงนี้ใส่เจ็ดใส่รูโม่ครับใส่เจ็ด ช่องลม งานให้ดูครับ ทาสีพรุ่งนี้ก็ได้มุงครับ ก็ ใบ หลังคาก็พรุ่งนี้น่าจะมุงเสร็จ ครับ งานโครง ไปได้ 80% แล้วครับงานโครง หลังคา 80% แล้ว ก็เหลือเป็นงานพื้นครับ เป็นพื้นขุดบ่อหลุม ขุดบ่อ งานพื้นครับผม ตัวแนวนี้ก็จะใส่เสาไอครับเสาไอ เสียบแผ่นเพื่อกันปูนสไลด์ครับผมกันไอ้นะดินสไลด์ ไปหาบ้านเขาครับ ถ่ายเส้นออฟไว้อยู่ระดับนี้ครับระดับพื้นดินเดิมจาก เราเทปูนเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ ครับ อยู่ประมาณนี้แนวนี้ สุดแนวเลยครับผม ส่วนยันกำแพงหลังเลยครับผม ข้างหน้าก็จะ สุดตรง เหล็กพอดีครับ ก็จะเทเป็น พื้น slope ขึ้นมาพอตรง กำแพงตรงนี้ก็จะทุบทิ้งครับพอจะเปิดให้เป็นทางรถ วิ่งเข้าตลอครับไปตรวจสภาพแล้วก็วนออก วิ่งขวาออกซ้ายครับ วิ่งขึ้นขวาออกซ้าย ครับผม นี่ครับ วางลายแปรเสร็จเรียบร้อยครับ เย็นๆ ครับ ต้องถ่ายตอนเย็นๆครับถ่ายรีวิวให้ดูตอนเย็นๆ กลางวันไม่ได้ครับร้อนร้อนจัดเลยครับ ทีมช่างก็ร้อน ครับ ประมาณนี้ แผนครับแผนมาพรุ่งนี้ครับแผนสั่งพรุ่งนี้ ครับ ตอนนี้อาจจะเป็นหลุม ครับหลุมขุด วัดระยะจากนั้นมา2 เมตร ครับ เก็บแบบให้เรียบร้อยครับ นี่ครับแบบหลุมก็ นี่ครับ แบบหลุม นี่ครับ ครับ ประมาณนี้นะครับแบบหลุม อยู่ที่75ครับ L 75คูณ7 75 6 มิลครับเหล็กฉาก 75ครับเป็นเหล็กฉากนะครับเหล็กทำขอบ ครับผม75ก็3 นิ้วครับ3 นิ้ว หนา6 มิลครับ6 มิล ครับ นี่ ครับ ตัวนี้ก็เป็นพอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นสภาพนี้ครับ ทำเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ครับ ก็จะออกมาแบบนี้เลยครับตีเส้นตีอะไรครับ ทำออกมาก็จะเป็น แบบนี้ครับ ระยะห่างครับ ห่างจากผนัง ครับ นี่ครับ ครับนี่แบบ นี่ครับแบบตรอครับ ตรวจสภาพรถ ครับ นี่ครับ จะออกมาแบบนี้ครับ ลักษณะสไตล์แบบนี้เลยครับผม ครับตรอ หลุมก็จะประมาณนี้แหละครับหลุมแล้วก็จะมีไฟ ใส่หลุมเหลี่ยมแล้วก็ นะครับ ขั้นบันได20ไม่ต่ำกว่า20 เซนติเมตรครับ20 เซนติเมตร ติดไฟสองข้างครับ ขอบบ่อเบรก สีเทา ทาสีทับ เหลืองดำครับ นี่ครับผม อันนี้อุปกรณ์ นี่ครับอยู่นี่ประมาณนี้แหละครับผม แบบ ครับ ให้ดูครับนี่ ครับผมก็พบกันกับ MP3 ครับ ครับ เจอกัน EP4 ครับผม ก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าเก็บอย่าจนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ของ ช่างเอกเขยอำนาจ Channel ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยครับเพื่อ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ครับถ่ายคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชม แฟน FC ทุกท่านให้ได้ดูได้ชมครับผม ไม่มีอะไรครับ สุดท้ายนี้ผมขอ พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยทุกคนนะครับผม ก็คำว่าสวัสดีครับผม